นางมณีไม่เชื่อว่าลูกสาวจะทำอย่างที่พูดแต่พอรุ่งเช้าจึงได้เห็นว่ามันเป็นความจริงเพราะผู้คนในโรงสีส่วนมากที่เป็นคนเก่าคนแก่ทยอยกันมายื่นใบลาออกเป็นทิวแถวเว้นเสียแต่พวกที่เป็นคนของสามีใหม่ของนางแต่แสงจันทร์ก็แน่ใจพอเหมือนกันว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องไม่ใช่เพื่อหล่อนคนเดียวหากแต่เพื่อสิงหราชเพื่อสถานสายฟ้าและเพื่อหักโค่นอิทธิพลป่าเถื่อนของฝ่ายตรงกันข้ามเพื่อที่หล่อนจะได้ติดต่อกับใครต่อใครได้อย่างสนิทแนบเนียนกว่าที่จะอยู่บ้านโรงสีของมารดาต่อไปนายบุญธรรมยังนอนอืดอยู่บนที่นอนและเขาไม่เคยตื่นก่อนสิบโมงเช้าคราวนี้เขาถูกปลุกโดยนางมณี เราจะทำยังไงต่อไปเมียเขาถามหากแสงจันทร์ไปเสียคนหนึ่งคุณกับฉันคงถูกชาวบ้านสวดกันยับเลยเรื่องไม่ยากนั่นเพียงแต่แสงจันทร์อยากไปเราก็ต้องง้อเขาเขาอยากให้เราทำแบบนั้นแปลว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยหรือคุณอืมเฉยเสถนาคนอยากให้เราง้อเมื่อเราไม่ง้อเขาก็จะพยายามใหม่แล้วไม่ไปไหนหรอกนะ มณีพยายามเชื่อด้วยใจอันวาบหวามเพราะลังเลว่าลูกของพ่อมันไม่แน่เหมือนว่าพ่อมันยังไงอย่างนั้น เกือบจะว่าได้ว่าตั้งแต่ตอนตีห้าคนของลูกสาวแห่งสายฟ้าได้ออกไปตระเตรียมทุกอย่างหมดรอก็อยู่แต่เพียงคำสั่งว่าจะเอาอย่างไรดี แสงจันทร์เลือกเอาบ้านนาหลังหนึ่งเป็นที่พักไปก่อนและเช้าวันนั้นเองเจ้าของบ้านก็เลื่อนที่อยู่ลงมาอยู่ข้างล่างด้วยความปรีดาปราโมทย์เรือนสับปะรังเคหลังนั้นเพียงชั่วครึ่งวันก็ถูกเสริมให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ต่อไปนี้เป็นบทบาทฉันบ้างล่ะลูกสาวสกุลสายฟ้าพูดด้วยความพอใจฉันได้โอกาสแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนวุ่นวายซ่อมบ้านใหม่ให้แสงจันทร์เจ้าตัวก็หลบวูบหายไปแล้วไปปรากฏตัวที่บ้านของสถานสายฟ้า สถานเกือบไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้พูดไปร้องไห้ไปด้วยความแค้นใจน้อยใจเมื่อลมพัดแรงและแรงจัดเหลือเกินต้นอ้อก็ลู่ไปตามลมสถานไม่ได้ขัดใจด้วยถ้อยคำอย่างใดเลยฟังฟังและฟังกระทั่งได้เหตุผลที่ถูกต้องพอถูกถามว่า หนูทำผิดไหมคะ เขาจับมือหล่อนมาวางบนตัก ผิดหรือถูกก็ทำไปแล้วแต่ไม่เห็นเป็นอะไรเพราะเราขนเอาคนเก่าแก่มาอยู่เสียเกือบหมดดีเหมือนกันจะได้ช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างรวดเร็วเข้า ว่าหนูผิดไหมคะเปล่าแล้วทีนี้พี่จะได้ไปหาหนูได้ยังไงล่ะคะแล้วหนูก็จะได้มาหาพี่ง่ายๆเอ้ยก็จะได้มาหาเราอะไรมันก็ดีนะคะ เมื่อคุณแสงจันทร์ว่าดีสิงหราชจะว่าไม่ดีได้อย่างไรแล้วทีนี้จะทำอย่างไรต่อไปหนูจะซื้อแทรกเตอร์หนูจะปราบป่าชายนานั้นให้เป็นไร่ตกลงเดี๋ยวพี่สั่งมาให้พร้อมสรรพเงินหนูมีนะคะเฉยไว้ก่อนตอนนี้เห็นต้องขัดใจกันบ้างแล้วงั้นหนูก็ต้องยอมแพ้สิคะ การที่หญิงสาวผุนผันมาเสียจากบ้านมารดาเหตุผลของแสงจันทร์พอฟังได้ว่าคืนอยู่ต่อไปเอื้อยคงไปมาหาแสงจันทร์ได้ลำบากในเมื่อหญิงสาวผู้นั้นต้องมาในฐานะแม่สื่อและก็จะต้องเอาความไม่สำเร็จไปให้พี่ชายตน รูปเรื่องต่อไปก็จะเกิดเป็นไม้เบื่อไม้เมากันขึ้นแสงจันทร์ต้องได้รับความบีบคั้นทางจิตใจทางมารดาซึ่งอยากเป็นทองแผ่นเดียวกับเท่าแก่อุ่นแสงจันทร์ตัดสินใจถูกการที่หล่อนออกมาเสียจากบ้านนางมณีจะเอาเป็นทางเลี่ยงได้ว่าบุตรสาวไม่อยู่ในโอวาทถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วและนางก็ไม่กล้าทำอะไรหักหานรุนแรงไปซึ่งความจริงก็เป็นเช่นนั้น มณีอาจเกลี้ยกล่อมกับลูกสาวได้แต่ถ้าแสงจันทร์ฮึดขึ้นมาบ้างมณีก็จะไม่รุนแรงต่อเพราะตนเองก็เป็นคนมีปม แสงจันทร์มีกำลังใจแข็งขึ้นมีที่ยึดมั่นอบอุ่นเมื่อสิงหราชคนนี้ย่างเข้ามาในชีวิตหล่อนพร้อมข่าวอันเป็นมงคล ธรรมดาก็เป็นเช่นนั้นคนเราเมื่อตกในสภาพแวดล้อมอย่างแสงจันทร์หัวคิดก็ปลอดโปร่งทำอะไรเด็ดขาดลงไปได้และมักไม่ค่อยผิดความคิดของนายบุญธรรมคราวนี้ผิดพลาดสิ้นเชิงมณีใจหายวูบเมื่อลูกสาวออกจากบ้านโดยไม่ล่ำลาแต่ไหนแต่ไรมาแล้วแสงจันทร์เป็นคนไว้ตัวไม่ค่อยสนิทสนมกับใครง่ายเมื่อพี่ชายยังอยู่ไปไหนมาไหนก็ไปกับพี่ชายยิ่งเมื่อมารดามีสามีใหม่ทั้งสองต่างก็พากันรู้สึกว่าในโลกนี้มีเพียงสองคนพี่น้องเท่านั้นมารดากำลังหลงสามีหนุ่มเกือบไม่เหลียวแลลูกเลยซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องที่มณีเข้าหน้าลูกไม่ได้นั่นเองสองพี่น้องจึงเป็นเงาตามตัวกันและกัน เมื่อเคราะห์กรรมอุบัติขึ้นสถานสายฟ้าพี่ชายแท้ๆของตนต้องจากไปชีวิตแสงจันทร์ก็เงียบเหงาหนักลงไปเหล่านี้เองทำให้นายบุญธรรมหรือมณีเองก็พลอยเชื่อไปด้วยว่าไม่มีอะไรจะทำให้แสงจันทร์ออกจากบ้านได้เพราะไม่มีเพื่อนสนิทไม่มีญาติมิตรที่ไหน บัดนี้แสงจันทร์ได้ทำลงไปแล้วในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดอีกไม่กี่วันก็จะกึกก้องไปทั่วบ้านสมิงและที่อื่นๆแสงจันทร์คาดไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วว่ามิตรที่ดีของพ่อมีจำนวนเท่าไหร่ก็คงมาเยี่ยมเยียนหล่อนถึงบ้านแน่นอนหล่อนจำเป็นต้องหว่านน้ำใจแห่งไมตรีไปยังคนเหล่านั้นเพื่อเรียกร้องความเวทนาสงสารเพื่องานภายหน้าของหล่อนซึ่งร่วมมือกับชายคนรัก แสงจันทร์จากมาแม้คนเก่าคนแก่ที่ยังก้มหน้าก้มตาทำงานในโรงสียังทู่สีจะมีรายได้พอกินพอใช้ก็ตามแต่ต่างก็พากันเห็นว่าลูกสาวนายผู้ชายซึ่งวายชนไปแล้วไม่ควรถูกทอดทิ้งในเมื่อแม่นายใหญ่ก็ไม่เหลียวแลใครอยู่แล้วความจงรักภักดีและความห่วงใยทำให้คนเหล่านั้นพากันตัดสินใจและเมื่อเขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแสงจันทร์ก็ไม่ได้ลังเลเลยจนนิดเดียวที่จะรับเอาเขาไว้ในห้วงแห่งความเมตตาลูกไม่ผิดพ่อคนเหล่านั้นเชื่อมั่น วันรุ่งขึ้นพวกช่างไม้มาหาแสงจันทร์เนืองแน่นที่กระท่อมชายนาต่างคนต่างมีความห่วงใยเมื่อเห็นสภาพที่อยู่ของแสงจันทร์ คุณหนูเล็กจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ครับพวกผมมาที่นี่เพื่อจะให้คุณหนูเล็กใช้สอยใช้เถอะครับใช้เหมือนเมื่อคุณพ่อท่านยังอยู่มันถึงเวลาแล้วที่คุณหนูเล็กจะใช้พวกเรานะครับ หญิงสาวตื้นตันจนน้ำตาไหลหล่อนสนองความตั้งใจอันดีงามของเขาเหล่านั้นว่า ถ้าอย่างนั้นหนูเล็กต้องการปลูกบ้านทำรั้วให้แข็งแรงผู้หญิงคนเดียวถูกเขาแกล้งง่ายเพราะบ้านสมิงเรานี้ไม่เหมือนแต่ก่อนเสร็จแล้ว การปลูกบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่โตแน่นหนารูปทรงจัดว่าดีเท่าที่ความพอใจของเจ้าของบ้านและความคิดเห็นของบรรดานายช่างไม้ได้เริ่มต้นกันอย่างโกลาหล ผู้คนเก่าแก่ไม่รู้ทยอยกันมาจากไหนช่วยกันคนละไม้คนละมือทั้งกลางวันกลางคืนเงินไหลออกจากถุงที่เก็บไว้นานแล้วยังไม่มีเสียดมเสียดายโดยผู้จ่ายไม่ได้อั้นแม้แต่สตางค์แดงเดียวมีคำกล่าวทั่วไปว่าเหมือนพ่อเหมือนพี่ คนเหล่านั้นรู้ดีว่าบ้านต้องมีความแข็งแรงตั้งแต่รั้วเข้าไปถึงตัวบ้านเพราะเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวบริเวณที่ปลูกสร้างเป็นทำเลเหมาะมีสุมทุมพุ่มไม้เล็กน้อยสำหรับความร่มเย็นเป็นหย่อมๆมีต้นไม้ใหญ่สาขากว้างขวางห่างกันเป็นระยะตามธรรมชาติอยู่เบื้องหลัง ฉันยังมีนาอีกมากมาย แสงจันทร์บอกกับคนของหล่อนที่จะมาร่วมร่มไม้ชายคาด้วยทำไมพวกแกต้องเดือดร้อนตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ตราบนั้นพวกแกไม่มีวันอดตายบนผืนแผ่นดินของฉันทุกคนทำกินเหนื่อยยากลำบากเพียงไรผลประโยชน์ก็เป็นของพวกแกมากขึ้นเพียงนั้นคนขี้เกียจเท่านั้นที่จะทำอะไรไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย คนเหล่านั้นได้รับความมั่นใจและแน่ใจเพราะเขาได้ที่พึ่งแบบเดียวกับที่รับมาแล้วและคราวนี้เองที่แสงจันทร์ได้แสดงให้เห็นประจักษ์ว่าหล่อนสามารถทำอะไรอย่างใครดูถูกไม่ได้ง่ายๆนัก เงินเป็นหลังคาเงินเป็นไม้เงินเป็นเสาเงินเป็นสารพัดอย่างแรงคนทำให้สิ่งเหล่านั้นแปลสภาพเป็นส่วนประกอบทำให้ที่ดินราบเรียบพวกทำรั้วก็ทำรั้วไปพวกปราบดินก็ปราบดินไปช่างไม้ก้มหน้าก้มตาทำงานเป็นผัดๆทั้งกลางวันกลางคืนทุกอย่างก็เหมือนเนรมิตและมันจะเป็นเช่นนั้นได้ก็เนื่องมาแต่น้ำใจเป็นประการสำคัญเหล่านี้แหละที่มณีซึ่งถึงอย่างไรก็ยังเป็นแม่ที่ห่วงลูกเกิดความเบาใจเพราะรู้ว่าลูกนั้นอยู่ท่ามกลางคนที่มีความจงรักภักดีแล้วก็ไม่ได้จากไปยังมัวหมองมีราคีเรื่องชู้สาวเอื้อยไปมาหาสู่เสมอแต่ไม่ได้กระชั้นชิดนักเพราะรู้ว่าสายตาคนทั้งหมดที่แสงจันทร์ใช้สอยอยู่เป็นสายตาที่ไม่อยากเป็นมิตรด้วยเลยคนของแสงจันทร์ย่อมต้องเป็นศัตรูกับคนของเฒ่าแก่อุ่นเว้นเสียแต่เขาไม่แสดงอะไรออกมาในเชิงวิวาทใช้กำลังเท่านั้นและทุกคราวไปเอื้อยก็มีโอกาสลอบพบกับสถานสายฟ้าคำบอกเล่าของหล่อนที่ให้แก่สถานเป็นความซื่อตรงไม่ปิดบังจึงเป็นที่วางใจของกันและกันได้ว่าไม่มีใครคิดคดต่อกันและความสุขสุดยอดของเอื้อยก็คือข่าวและภาพถ่ายของสถานสายฟ้าหล่อนยืนยันว่าเขาพ้นขีดอันตรายกำลังดีขึ้นทุกวันอีกไม่ช้าก็จะคืนสู่สภาพเดิมทุกประการ นี่เนี่ยเอื้อยแซมพูดกับน้องสาวเขาในวันหนึ่งด้วยเหตุนี้เหรอแม่แสงจันทร์จึงอพยพไปเสียจากบ้านโรงสีนั่น คำถามเช่นนี้เอ้ยรู้อยู่แล้วควรตอบอย่างไรดีก็ว่าเขาเบื่อชีวิตเงียบๆของเขาเขามีที่ดินเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็อยากหางานทำให้มันหายเหงาแซมหรือคุณอำนวยเดินหัวโคลงอยู่รอบกายน้องสาวพางเอามือกดทรงผมที่อยู่ด้านข้างพร้อมกับคิด แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปว่าการมีผัวต่างหากทำให้หายเหงา คำตอบอย่างรวดเร็วหลุดพลูออกมาจากปากน้องสาวฉันไม่ใช่ไพร่สถุนอย่างนั้นจะได้พูดอย่างคนไม่มียางอาย ฮ่า คุณอำนวยแหงนหน้าขึ้นหัวเราะด้วยท่าทางที่เอื้อยเองก็ยังสงสัยว่าไอ้หมอนี่มันเกิดมาเป็นพี่ของหล่อนทำไมกันหนอนี่นะแซมพูดขณะเนี้ยฉันออกจะติดใจเด็กสาวคนหนึ่งรูปร่างเหลือหลายแกเชื่อไหมฉันสามารถวัดอกเขาได้ขนาดแน่ชัดว่าสามสิบแปดพี่กวยหล่อนตวาดบ้านสมิงยังมีไพร่ปากอุบาทมากมายก่ายกองทำไมพี่ไม่ไปพูดกับมันเรียกฉันว่าแซมเอื้อยลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ระเบียงถมน้ำลายลงไปข้างล่างแล้วตัวเองก็เลยลงบันไดหายไปแซมได้ยินเสียงน้องสาวเขาตะโกนขึ้นมา ไก่สิงคโปร์ยังแค่นี้มึงไปแอฟริกาดีกว่ามั้งกลับมาได้กินเนื้อคนเสียเลยโถไอพี่กวย แซมหัวเราะล่ายังมีความสุขนับตั้งแต่เขากลับสู่ถิ่นเกิดคืนวันแรกเขาก็ประเดิมเงินพ่อเสียหมื่นเศษเพื่อให้งานเลี้ยงต้อนรับเขาหรูหราราวกับจะทำให้บ้านสมิงลุกขึ้นเต้นเล่าเล่าไปกับเสียงเพลงและนักร้องอันไม่เป็นโลเป็นพายอะไรต่อจากนั้นเขาก็นอนตื่นสายตื่นเสร็จแล้วก็กินกินแล้วก็กลายออกไปตลาดเมื่อใครถามว่าเขาทำงานอะไรเขาก็ฟุ้งเป็นฝอยว่าเขากำลังสำรวจบางสิ่งบางอย่างอยู่เขาจะไม่ทำงานอย่างเดียวกับที่พ่อเขาทำมาแล้วเพราะนั่นมันจะทำให้ความเจริญก้าวหน้าเชื่องช้าเขาต้องทำงานใหม่งานนี้ต้องลงทุนอย่างมหาศาลและเงินมหาศาลก็จะหลั่งไหลมาเหมือนฝนสั่งฟ้า เขาเที่ยวคุยกับคนนั้นคนนี้เรื่อยไปส่วนตาก็สอดสายหาสตรีใจง่ายหลงลมง่ายเพื่อเอามาบำบัดความหื่นกระหายของเขาเรื่อยไปเช่นกันมันไม่ยากเลยในที่สุดเขาก็ได้ลูกสาวเจ๊กขายข้าวสารเข้าคนหนึ่งและแม่สาวคนนี้เองที่เขาเล่าให้เอื้อยฟังอำนวยถือว่าความสัมพันธ์ที่ทำให้เด็กสาวคนนั้นใจแตกมอบเนื้อตัวให้เป็นความสุขชั่วขณะสนุกชั่วขณะแรนแต่แสงจันทร์ไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาคิดเคลมได้ง่ายๆความจริงเขาเห็นหล่อนมานานแล้วแต่ก็อย่างที่แสงจันทร์ทำตัวสม่ำเสมอมาคือไม่ยอมเล่นหูเล่นตาหรือสนใจชายใดง่ายๆประกอบกับสถานสายฟ้าพี่ชายของหล่อนซึ่งพอรู้ว่าเขาก็รอก็ติดกับน้องสาวก็พยายามหาทางเตะเขาล่ำไป สถานเป็นคนบ้าบิ่นเหมือนไม่เต็มเต็งเวลาเมาดุขึ้นมาไม่เคยคิดกลัวใครไม่คิดว่าจะยกกันมาสักเท่าไหร่อำนวยไม่เห็นสนุกจึงได้ลาข้อไป เมื่อกลับจากสิงคโปร์คราวนี้เขาทราบว่าสถานสายฟ้าผู้อยากบดขยี้เขาตลอดกาลได้วอดวายไปเสียแล้วประกอบกับความอิ่มเอิบที่เข้ามาสู่ชีวิตแสงจันทร์ทำให้งามเปล่งปลั่งสมชื่อเขาเห็นว่าหล่อนสวยเหมือนนางฟ้าไปเลยประกอบกับฐานะหล่อนที่ไม่น้อยหน้าหรือที่ถูกเกินหน้าหญิงสาวคนใดในบ้านสมิงโดยที่ปกครองตัวเองและทรัพย์สมบัติตัวเองไม่มีใครอื่นเหนือกว่าความต้องการของเขาก็ทวีส่วนผสมขึ้นอีกหลายอย่าง แม่สาวใจง่ายคนนั้นเป็นแต่เพียงขนมหวานหรือของว่างแก้กุ้มชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเอง ตะวันชายบ่ายคล้อยจวนลับเหลี่ยมเขาลมหนาวโชยมาอ่อนๆเขาสวมเสื้อรัดเอวอย่างที่กุลีหรือไม่ก็พวกขับรถกูดังนิยมในต่างประเทศมือถือกระป๋องบุหรี่ชั้นดีเลิศแล้วขับรถจี๊ปของพ่อไปหาแสงจันทร์ที่บ้านที่กำลังปลูกใหม่ แสงจันทร์สวมกางเกงรัดรูปร่างแต่ไม่บ้าบิ่นบาดตาบาดใจของใครคุมงานอยู่โดยตั้งใจว่าถ้าใครเผลอจะแวะไปหาใครคนหนึ่งที่ตัวเองอยากพบหล่อนเดินออกมาต้อนรับเขา สวัสดีสวัสดีเขาทักอย่างร่าเริงสวัสดีค่ะหล่อนทำเสียงในคอไม่สู้ชัดนักคุณจะไปไหนคะผมมาตามน้องสาวเขาพูดอย่างหน้าตาเฉยโดยที่รู้ว่าน้องสาวก็ยังอยู่ที่บ้านน้องสาวคุณไม่ได้มาที่บ้านนี้ค่ะเปล่าคุณแสงจันทร์ผมมาเพื่อมาเยี่ยมคุณด้วยสบายดีเหรอครับค่ะขอบคุณนี่คุณจะปลูกบ้านแบบสเปนที่เขานิยมกันในแคลิฟอร์เนียเหรอครับปลูกแบบดิฉันคนไทยนี่แหละค่ะโอ้ดีมากดีมากของไทยเราเหนือกว่าใครที่ไหนผมยินดีด้วยจะขึ้นบ้านใหม่บอกผมนะครับผมจะหาแบนด์มาช่วยบรรเลงที่นี่ไม่มีการขึ้นบ้านใหม่ค่ะ แม้น้ำเสียงหล่อนจะนุ่มนวลหน้าตายิ้มแย้มอ่อนหวานยังหาที่ติไม่ได้แต่ความหมายของแต่ละประโยคที่พูดออกมามันตรงกันข้ามกับไมตรีจิตที่เขาทอดมาเสียทุกอย่างกระนั้นคุณอำนวยหรือแซมยังพยายามคลุกคลีพยายามหาทางทำให้หญิงสาวถูกใจโดยไม่ได้สังเกตเลยแม้แต่น้อยว่าเขาอยู่ท่ามกลางสายตาคนที่เกลียดชังเขาอย่างรุนแรง ความจริงตั้งแต่อำนวยเหยียบเข้ามาในถิ่นเกิดครั้งนี้เขายังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฝ่ายตรงกันข้ามผู้ยังไม่ปรากฏตัวละเอียดเท่าไหร่นักเพราะมีความสนใจน้อยเกินกว่าเที่ยวสอดส่องมองหาเหยื่อสวาทที่จะล่ายังไม่หยุดยั้ง เมื่อเขามาทีแรกเขาไม่เห็นว่าผู้หญิงคนไหนจะสวยเลยสักคนเดียวไม่ว่าจะการแต่งตัวรูปร่างหน้าตาเพราะจิตใจยังฝักใฝ่กับแสงสีและรูปโฉมในถิ่นเจริญแล้วนานเข้าในจำนวนที่ไม่สวยเลยก็เริ่มสวยขึ้นมาทีละน้อยเขาได้เห็นแสงจันทร์เป็นคนแรกและต่อมาก็เริ่มสนใจกับความอวบอัดของรูปร่างสตรีอื่นและบัดนี้แสงจันทร์เป็นสตรีที่งามที่สุดแล้วคนเราก็เป็นเช่นที่กล่าวกันมาสิ่งใดปรารถนาแต่ได้มายากเย็นความปรารถนาก็ทวียิ่งขึ้นเขาก็หวังว่าความสามารถในเชิงเจ้าชู้และรูปร่างหน้าตาของแซมจะเป็นมนต์ขลังพอพลิกหัวใจแสงจันทร์เล่นได้โดยไม่ยากนักแต่เขากลับค้นพบว่าแสงจันทร์ไม่แยแสในเชิงพิศวาสเขาเลยและเขาก็ทวีความอยากได้หล่อนมากยิ่งขึ้น สายลับของสถานสายฟ้าคือตาอั๋นผู้เอาข่าวการมาเยี่ยมแสงจันทร์ของลูกชายกำนันอุ่นไปรายงานในทันทีทันควันบุรุษผู้เป็นภัยเงียบของก๊กเถ้าแก่อุ่นบัดนี้จัดเจนกับภูมิประเทศขึ้นเป็นลำดับก็ให้หมาใช้วิ่งพุงกระเพื่อมกลับไปที่บ้านแสงจันทร์อีกเพื่อหาโอกาสนำความบางอย่างไปบอกแก่แสงจันทร์ ตาอั๋นกลับไปบ้านใหม่ขณะนั้นอากาศมัวซัวใกล้จะมืดลงทุกขณะลูกชายนักเลงใหญ่แห่งบ้านสมิงยังพิลี้พิไลอยู่ใกล้แสงจันทร์ไม่มีทีท่าว่าจะกลับตาอั๋นไปถึงก็ให้สาวใช้เข้าไปบอกนายสาวที่นั่งอยู่ที่ท่อนมะขามใหญ่เก่าแก่ซึ่งความจริงแสงจันทร์เห็นตาอั๋นวิ่งซี่โครงกลางมาทางหลังบ้านแล้วแต่แซมยังยืนพูดนั่นพูดนี่อยู่ มีคนเขาเอาของมาให้คุณหนูเล็กเชิญหลังบ้านหน่อยเถอะค่ะ สาวใช้รายงานแก่หญิงสาวแสงจันทร์ไหวทันก็หันมาพูดกับแซมขออภัยสักครู่นะคะคุณอำนวย แล้วหล่อนก็จากไปอำนวยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลากลับอยู่นั่นเองกลับเดินวนไปเวียนมามองสิ่งต่างๆยังไม่สู้จะสนใจหากแต่รอการกลับมาของแสงจันทร์หญิงสาวไปพบตาอั๋นแล้วก็ขับคนที่ยังไม่วางใจไปเสียให้พ้นจึงได้ความจากตาอั๋นผู้รับคำสั่งมาว่า คุณสายฟ้าแลบสั่งให้ผมมาเรียนคุณหนูเล็กว่าหากไอ้กวยยังอยู่ที่นี่คุณหนูเล็กอย่าทำรังเกียจนะให้มันรับประทานน้ำตาลไปเรื่อยๆก่อนวันนี้ถ้าชวนมันกินข้าวได้ก็ดีแล้วสั่งอะไรอีกหล่อนถามแทบไม่หายใจบอกว่าสั่งเท่านี้คุณหนูเล็กก็เข้าใจครับ หล่อนใจเต้นพยายามนึกและเดาว่าสถานจะทำอะไรก็ไม่หลายเท่าเขายังไม่บอกให้หล่อนรู้เสียด้วยว่าเขาจะจัดการกับพ่อแซมรูปหล่อคนนี้อย่างไรแต่คำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งหญิงสาวพกเอาความอ่อนหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งมาพบแซมอีกครั้งหล่อนชวนเขากินอาหารเย็นทันทีไม่ต้องให้เรียกร้องเป็นครั้งที่สองแซมโดดรับเชิญอย่างรวดเร็วพร้อมกับเผอ ผมขอสาบานว่ามันจะเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในชีวิตผมเลย แสงจันทร์รอบมาพบแม่ครัวสั่งให้อาหารทุกอย่างมีรสเผ็ดจัดหากปรุงแล้วให้ตำพริกป่าผสมเพิ่มเติมไปอีก อำนวยกินอาหารมื้อค่ำที่อร่อยที่สุดในโลกด้วยความทรมานที่สุดในโลกอีกเหมือนกันส่วนแสงจันทร์หน้าตาเฉยเมยรสเผ็ดจัดเป็นความอร่อยลิ้นของชาวชนบทแต่ชาวชนบทอย่างแซมกับคุ้นอาหารชั้นเลิศในสิงคโปร์มาเสียจนลืมรสมาโดนเข้าแบบนี้ก็ได้แต่ซูดปากซูดคอหน้าแดงเหมือนลูกตำลึงครั้นหันเข้าหาไข่เจียวก็โดนไข่ใส่พริกเข้าอีกส่วนเหล้าที่แสงจันทร์นำมาเลี้ยงเราก็เป็นเหล้าป่าเหล้าเถื่อนขนาดจุดไฟติด หล่อนชวนคุยชวนหัวเราะเล่าถึงโครงการให้เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหล่อนเบื่อชีวิตเงียบเหงาใช้เวลานานพอใช้ทีเดียวในการศึกษาเกี่ยวกับการทำไร่เลี้ยงสัตว์แล้วก็เหน็บลูกชายเจ้าพ่อวายร้ายแห่งบ้านสมิงว่า เกิดมาเป็นคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเมื่อมีโอกาสทำงานและงานนั้นเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้วก็น่าจะทำดิฉันไม่อยากให้ใครมาชี้หน้าแล้วตาว่าไม่ได้สร้างสมเงินทองสักแดงเดียวมัวแต่ตั้งหน้าตั้งตาผ้าผ่านเงินทองพ่อแม่ดิฉันก็ทำงานอย่างที่ทำนี่แหละค่ะ ผมเห็นว่ามันยังน้อยเหลือเกินเขาท้วงและซูดปากด้วยความเผ็ดพร้อมกับแช่งด่าตัวเองว่าเรื่องอะไรต้องมาทรมานนั่งกินอาหารที่เหมือนใส่น้ำกรดไปเสียทุกอย่างโอ้ความรักเป็นอย่างนี้นี่เองมันมีเรื่องยุ่งยากลำบากลำบนไปเสียเกือบทุกอย่างและขณะนี้เขากำลังผจญกับภัยแห่งความรักที่เกี่ยวกับความเผ็ดของพริกป่า มันไม่เล็กน้อยหรอกค่ะเสียงแสงจันทร์เจ้าเจ้ยจับใจเขาต่อไปก็เป็นการขึ้นต้นยังไงล่ะคะอีกสักหน่อยไร่ข้าวโพดของดิฉันก็จะกว้างยาวสุดลูกหูลูกตาอีกหน่อยไก่จะมีนับร้อยนับพันขายพวกชาวบ้านเราขายที่จังหวัดขายราคาพอสมควรเอาเงินกำไรมาเลี้ยงคนยากจนที่ทำงานกับเราแล้วคนงานเราก็จะมากขึ้นดิฉันจะสอนให้คนเหล่านั้นรู้จักทำไร่เลี้ยงสัตว์กระทั่งเขาสามารถเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ อำนวยพยายามชักชวนหญิงสาวให้หวนพูดถึงเรื่องความรักหนุ่มสาวสังคมการแต่งงานแต่ก็ไม่ได้ผลแสงจันทร์เบนเรื่องหนีไปเสียทุกคราวที่เขาพยายามจะชวนให้หล่อนเข้าร่องรอยกับจุดที่ตั้งไว้และในที่สุดเมื่อเหล้าป่าเต็มกระเพาะเขาก็ถามหล่อนดื้อๆ ทำไมผมแปลกใจคุณเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความงามคุณคิดไหมครับการอยู่อย่างโดดเดี่ยวเช่นนี้เป็นความสุขอย่างแท้จริง หญิงสาวเต็มไปด้วยความขบขันเพราะว่าบัดนี้เขาลืมทำเสียงคนไทยที่พูดไม่ชัดเสียแล้ว ทำไมคะดิฉันไม่มีความเงียบเหงาเลยจนนิดเดียวดูสิคะคุณอำนวย โปรดเรียกผมว่าแซมนะครับมันจะทำให้ผมมีความสุขอย่างยิ่งทีเดียวก็ได้ค่ะคุณแซม หล่อนคอยตามด้วยความคลื่นไส้ดิฉันมีความสุขเยอะแยะจนบอกไม่ถูกมันมากมายก่ายกองเพียงไรคนเราจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไรมันโดดเดี่ยวผมหมายถึงอ่าการแต่งงานนะครับก็คิดเหมือนกันค่ะแสงจันทร์พยายามชะไม้ตาด้วยความลำบากยากเย็นแต่ไม่ได้ชะไม้ตากับเขาหากแต่ชะไม้ตากับความมืดภายนอก มันอยู่ในความคิดเท่านั้นเองค่ะแต่ชีวิตของดิฉันดิฉันเชื่อว่ายังไม่มีอะไรที่เรียกว่าสายเกินไปอุ๊ยตายนี่ดึกแล้วนะคะคุณแซมดิฉันต้องจ่ายเงินให้พวกคนงานอีกหลายคนขอประทานโทษเถอะค่ะกรุณาให้ดิฉันทำงานส่วนตัวสักหน่อยได้ไหมคะ แซมหรือคุณอำนวยหรือนายกวยรู้ว่าถูกไล่ทางอ้อมเข้าให้แล้วก็มาคิดว่าแต่แรกเขามาพบหล่อนได้รับการต้อนรับอย่างเย็นชาครั้นเวลาล่วงไปหล่อนชักอ่อนหวานละมุนละไมขึ้นผู้หญิงลงว่ามาแบบนี้เห็นมีทางขบเคี้ยวได้อย่างหวานฉะนั้นการดื้อดึงอยู่ต่อไปนั้นไม่งดงามนักประเดี๋ยววันหลังจะอดเมื่อคิดได้ดังนี้พ่อแซมรูปหล่อก็กระวีกระวาดลาแต่ยังไม่ลืมที่จะขอความหวังจากหล่อน กรุณาให้แซมมาเยี่ยมคุณแสงจันทร์อีกได้ไหมครับ ใจของแสงจันทร์นั้นคิดไปว่าวันนี้รถของเสี่ยกวยคุณอำนวยหรือมิสเตอร์แซมคงจะวอดวายไปอีกคันหนึ่งเป็นแน่แท้ก็ทิ้งตาหวานให้ฉับหนึ่งแล้วว่าตามสบายเถอะค่ะจะมาเมื่อไหร่ก็มาชวนเอื้อยมาด้วยสิคะผมต้องพาเขามาด้วยอย่างแน่นอนคุณแซมว่าแล้วลุกขึ้นล่ำลาจากไปด้วยความอาลัยเขาเดินตัวปลิวมาที่รถโดดแผ่วขึ้นสตาร์ทกระหึ่มถอยหน้าถอยหลังยังแคล่วคล่องชำนาญการแล้วพุ่งออกไปเบื้องหน้า